ซื้อครั้งเดียวได้2เด้งเลยค่ะ ได้ทั้งการปลูกและได้ทั้งการเอาไปถักบอนไซแบบนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคุณนายไอเดียค่ะ
กิ่งที่สวนของคุณนายไอเดียเนี่ย มีแต่กิ่งที่ยาวๆใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะ เราสามารถเอาไปแยกนะคะ เพื่อที่จะทำบอนไซได้นะคะสำหรับทุกคน ที่อยากจะลองฝึกมือนะคะ เพื่อที่จะทำบอนไซทรงต้นไม้ หรือจะถักเปียหรือ จะทำ แบบม้วนนะคะ ม้วนไปยังไงเนี่ยตามไอเดียของเราเลยนะคะ กิ่ง ยาวๆแบบนี้นะคะ อยู่ที่ เนี่ย50 เซนถึง60 เซนก็มีนะคะ ซื้อไปครั้งหนึ่งเนี่ยได้2เด้งเลยก็คือได้ทั้งการปลูกแล้วก็ได้ทั้ง การ เอาไปทำบอนไซด้วยนะคะวิธีจะเอาไปทำบอนไซนะคะก็คือเนี่ยเราไปเด็ดริกิ่งแบบนี้ออกเอาไปปลูกนะคะ ส่วนกิ่งที่ยาวๆแบบนี้นะคะ เพื่อนๆก็เอาไปแยกนะคะ แยกให้มีความยาวแต่ละความยาวเท่าๆกันนะคะ เท่าๆกัน สำหรับการทำบอนไซเนี่ยช่องคุณนายไอเดียก็มีสอนเขาไว้นะคะ เข้าไปดูเลยนะคะ ว่าเราจะทำแบบไหน แล้วก็เติมไอเดียของทุกๆคนลงไปด้วยนะคะ ไม่ต้องทำตามคุณนายไอเดียทุกๆอย่างก็ได้นะคะ เดี๋ยวคุณนายไอเดียมาแนะวิธีการเตรียมกิ่งก็คือนะคะ เพื่อนๆได้กิ่งแบบนี้ไปแล้วนะคะ เพื่อนๆก็ไปแยกนะคะ แยกเอากิ่งที่ยาวความยาวเท่าๆกันเนี่ยเอาไว้มัดเดียวกันนะคะ อาจจะมีอย่างละ4กิ่ง5กิ่งหรือ10กิ่งก็ได้นะคะ แยกไว้เลยนะคะ แล้วก็เอาความยาวแต่ละความยาวเนี่ย ไว้เป็นกลุ่มเดียวกันนะคะ ก่อนที่เราจะทำนะคะ เพราะว่าเราจะได้รู้ว่าความยาวขนาดนี้จะม้วนได้กี่ม้วนถักไป ได้กี่ยาวแค่ไหนนะคะ จะได้เท่าๆกันนะคะ เอาไว้เป็นช่อช่อช่อไปนะคะ เพราะว่าความยาวก็จะไม่ได้ยาวแบบนี้ทุกกิ่งนะคะ อาจจะมีสั้นบ้างยาวบ้างนะคะ การทำบอนไซเนี่ย ยาวเกิน1คืบก็ทำได้แล้วนะคะ ความยาวของกิ่งเกิน1คืบก็ทำได้แล้ว แต่ว่ากิ่งแบบไหนจะทำบอนไซได้นะคะ กิ่งแบบนี้ทำได้นะคะ แต่ถ้าอ่อนกว่านี้ทำไม่ได้แล้วนะคะ ก็คือเขาก็จะ กิ่งเขาจะตายไปเลยนะคะ เวลาเราเอาไปถักเนี่ยเขาจะไม่แข็งแรง ถ้าเขาไม่ใช่กิ่งที่แก่นะคะ อายุไม่ถึงนะคะ เนี่ย แขนงของเขาเนี่ยเพิ่งจะแตกนะคะ อายุก็จะยังไม่ถึง2เดือนครึ่งนะคะ การที่เราจะเอากิ่งไปทำบอนไซเนี่ย กิ่งจะต้องมีอายุ2เดือนครึ่ง นี่คือ2เดือนครึ่งคือกิ่งแม่ที่เราปักเข้าไปนะคะ เข้าไปแล้วก็ยาวออกมาแบบนี้นะคะ พอนานๆเข้าเนี่ยเขาก็จะแตกแขนงออกมาแบบนี้นะคะ แตกแขนงเนี่ยเขาเพิ่งแตกนะคะ ก็อาจจะแตกได้2อาทิตย์3อาทิตย์หรือ1เดือน ก็ตรงนี้ก็ทำบอนไซไม่ได้นะคะสำหรับแขนงตรงนี้ทำบอนไซไม่ได้นะคะสำหรับแขนงตรงนี้ทำได้ เวลาเอาไปทำเราก็ตัดยอดออกนะคะ ตัดยอดออกให้เขาแตกใหม่ ประมาณนี้นะคะ ตัดยอดแบบนี้เลยนะคะ ก่อนจะไปทำนะคะเราก็จะเอากิ่งเนี่ยไปผึ่งลมสักวันสองวันให้เขาอ่อนก่อนนะให้เขาอ่อนตัวนะคะเราก็คอยจับดูว่าเขาอ่อนตัวหรือเปล่านะเราค่อยเอามาม้วนมาถักนะคะ กิ่งเขาจะไม่ตายนะคะเพราะว่าเขาจะเก็บเอาสารอาหารไว้ในตรงนี้นะคะ ก็เขาก็จะเหมือนกับต้นชวนชมค่ะซึ่งเขาจะเก็บสารอาหารไว้ที่โคนต้น แล้วก็พอลงดินเขาก็จะแตกขึ้นมา
ตราบใดที่ต้นเขายังมีน้ำเนี่ยยังแข็งอยู่แบบนี้หรือว่ายังมีน้ำหรือยังเป็นลำต้นแบบเนี้ย เขาก็ยังจะแตกกิ่งให้เราได้ตลอดเวลาเลยนะคะแม้แต่เอาไว้เป็นเดือนเดือนเลยนะคะ ทุกคนที่อยากจะสั่งกิ่งตอนนี้นะคะเราจะได้กิ่งยาวๆแบบนี้ไปเลยนะคะอย่าพลาดนะคะเอากิ่งนี้ไปทำบอนไซกันนะคะไปฝึกมือกันนะคะบอนไซเวลาเราถักใส่กระถางไว้แล้วเนี่ย เขาจะอยู่ได้นานนะคะ อยู่ที่วิธีการ ตัดแต่งนะคะตัดแต่งของเราเราก็จะตัดแต่งเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะเขาก็ยิ่งตัดยิ่งแตกประมาณนั้นนะคะยิ่งตัดยิ่งแตกเราจะตัดให้เป็นทรงพุ่มแบบไหนให้เป็นบอนไซแคระบอนไซต้นไม้ บอนไซเปียบอนไซเป็น หุยไอเดียเยอะมากแล้วก็มี สนุกมากเลยนะคะถักบอนไซแพรเซี่ยงไฮ้เนี่ยจะสนุกมากๆเลยค่ะวันนี้นะคะคุณนายไอเดียก็มาแนะนำวิธีนะคะ ลูกค้านะคะลูกค้า FC นะคะจะสั่งหรือว่าสั่งไปแล้วนะคะหรือที่จะสั่งใหม่นะคะ ก็สะกิดมานะคะว่า อยากจะเอาไปถักบอนไซด้วยนะคะนี่คุณนายไอเดียก็จะคัดกิ่งแบบนี้ไปให้เลยนะคะ รีบทักมานะคะ กิ่งใหญ่ๆยาวๆแบบนี้นะคะกำลังถักบอนไซเลยนะคะ รีบทักมาเลยนะคะช่วงนี้เราก็มีโปรโมชั่นอยู่ถึงสิ้นเดือนนี้นะคะนี่เลยค่ะกิ่งใหญ่ๆยาวๆแบบนี้ ต้องกราบขอบพระคุณนะคะสำหรับ FC นะคะที่มาอุดหนุนสวนคุณนายไอเดียนะคะ คุณนายไอเดียก็มีกิ่งคุณภาพแบบนี้นะคะไปให้นะคะเนี่ยกิ่งคุณภาพแบบนี้เลยนะคะอวบๆใหญ่ๆยาวๆเพราะว่าเราทำอินทรีย์นะคะเราทำอินทรีย์ใส่อินทรีย์ใส่น้ำหมักรกหมูนะคะถ้าใครต้องการสินค้านะคุณนายไอเดียก็ แปะลิงก์ไลน์เข้าไว้ให้นะคะ แอดไลน์เข้าไปพูดคุยกันอย่างเพื่อนอย่างครอบครัวเดียวกันเลยนะคะวันนี้ก็ต้องขอสวัสดีไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย